เป็นด้านหน้านะครับที่อยู่ริมถนนนะครับผมจะไปทางแม่กลองนะครับแต่ว่าลงระหว่างทางก็คือนั่งมาจากมหาชัยนะครับประมาณ40สบาทนะครับก็มาถึงตลาดกลางบางแก้วนะครับผมว่าที่นี่นะครับเป็นอะไรรถนี่เยอะมากนะครับอะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับสําหรับท่านใดที่มองหาเครื่องเสียเครื่องมือการเกษตรนะครับรวมถึงอะไรรถยนต์ ใร่นะครับที่นี่ผมว่าค่อนข้างเป็นตลาดใหญ่นะฝัะ่งนู้นด้วยนะมีล้อจักรยานเอรล้อรถ,รถยนต์ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นของเก่าทั่วไปนะครับริมถนนนะครับฝั่งนี้ผมอาจจะเขย่าบ้างนะครับต้องขออภัยกำลังสั่งเครื่องมืออยู่นะครับท่านผู้ชมถ้าเขย่าสั่นๆบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอ้ร้อนมากเลยวันนี้ลุยแดดนะ นี่ขาจักรนะครับวางกับพื้นกันแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คืออ,อุปสรรคสำคัญเลยก็คือฝนนะครับแต่วันนี้แดดแดดดีนะครับไม่ต้องกลัวฝนแน่นอนนะครับด้านหน้านะอันนี้คือด้านหน้ายังไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ<ส>เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเครื่องมือช่างต่างๆก็มีนะครับฝั่งน้นนะเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูนะครับ ้าเป็นพวกเครื่องเสียงก็มีประปรายนะครับด้านในก็จะเป็นแนวพวกตู้ลำโพงบ้านนะครับแอมขยายโอ้ฝั่งนี้รู้สึกจะมีสวัสดีครับ <c oughs> โอ้โหจัดเต็มเลยนะครับเครื่องเสียงนะครับนี่ มีมิกของเอาเอาโต้เลยนะครับโอ้โหตัวนี้ช่างใช้ได้ไหมครับยังใช้ได้ไหมครับตัวนี้อ๋อเสียนะขายตามขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพนะครับผมจาก youtube นะครับคดคนยโสนะครับผมพอดีอุปกรณ์พังตลาดมันไปถึงข้างตรงไหนมั่งครับนี่ตลาดมันเข้าไปถึงตรงไหนมั่งอ๋อครับอ๋อ อันนี้อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับคือพ่อค้าแม่ค้าเขาอาจจะกลัวฝนนะก็คืออาจจะอ่าน้อยลงบ้างนะครับเดี๋ยวคงขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับอุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับก็มีให้เลือกสัรมากมายเดี๋ยวเดี๋เข้าไปดูด้านในกันนะครับวันนี้พ่อค้าวันนี้วันนี้พ่อค้าบอกว่าไม่กลัวฝนนะครับ แดดร้อนมากแดดร้อนมากนะแดดร้อนมากนะแต่ไม่มีฝนนะนี่ครับเครื่องมือช่างนะครับแล้วก็อะไหล่รถอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์เยอะมากนะตลาดนี้นะครับนี่เครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรนะครับนี่อุปกรณ์การเกษตรเครื่องมือช่างนะครับอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะเครื่องเสียงนะครับโอ้มีดอกลำโพงกี่นิ้วเนี่ยของอะไรเนี่ยครับโอ้นี่ เดี๋ยวเราขอเก็บภาพแล้นะครับครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันนะครับนี่ก็มีทั้งเครื่องมือใหม่เครื่องมือเก่านะครับเครื่องมือช่างแนวมือสองนะอุปกรณ์การเกษตรเนี่ยผมก็ว่าเยอะนะครับนี่พวกไดโวนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องมือการเกษตรนะครับอันนี้เขาขายพวกเออเป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่นึงนะครับเขาลุมกันเต็มเลยฝั่งนี้นะ นี่นี่เป็นเครื่องเรียกเครื่องอะไรอันอันอันนี้มันเป็นเครื่องเครื่องอะไรครับไม่มันสำหรับตัดใสเรือรถราอ๋อใส่เรือใส่เรือเป็นพวกอ๋อเป็นพวกพวกใส่เรือนะโอ้ หกร้อยตัดหญ้าหกรตัวหนึ่งสองตัวพันนี่สตัวพันไม่มีมาวางอีกเนี่ยตอนนี้เราไม่ห้าร้อยหกร้อยเป็นตัวนี้มีเปล่าเป็นเครื่องอะไรเครื่องตัดหญ้าห้าร้อยหกร้อยนะครับเขาเอามาขายลดราคานะครับที่นี่เนี่ยถูกมากเลยห้าร้อยหกร้อยนะครับโอ้นี่นี่ ตื้อแล้วเออตื้อเลยไหมเนี่ยครับโอ้อันนี้อันนี้เครื่องเครื่องอะไรครับเนี่ยเครื่องเป็นซินก์แหละแต่มันสตาร์ทมือได้เอาไปทำทางเรือเหรอถังเรือได้เรือได้โอ้โอ้ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่ลุงนี่เขาขายน่อยู่หน้าพันห้าพันห้าเออเนาะไม่แพงนะเออไม่องแรงเครื่องแรงน้อยถ้าเป็นเครื่องเก่าก็ได้พันห้า มาเอานะครับถูกมากเลยสำหรับพวกที่เอาไปทำเครื่องอสูบน้ำนะครับลดน้ำต้นไม้นะครับแล้วก็ตัดหญ้านะครับเครื่องหางเรือนี่อะไรรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอะไรรถมอเตอร์ไซค์โช๊คต่างๆนะครับนี่คือต้องบอกท่านผู้ชมว่าไม่ใช่เขาขโมยมานะครับนะ พราะวที่ผมสอบถามคนจัดตลาดนะครับก็คือเขาเป็นการประมูลประมูลมานะครับประมูลมานะครับอันนี้ก็เป็นอะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นการยำนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับ อะไรเรือเครื่องตัดหญ้าอะไรพวกนี้ผมว่าตลาดนี้ตลาดใหญ่นะตลาดใหญ่สําหรับพวกที่าหาเครื่องพวกมอเตอร์ต่างๆนะครับเยอะเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าข้างในนะครับผมว่ามันน่าจะมีครับโอ้โห <c oughs> <c oughs> นี้สุดยอด <c oughs> อันนี้อันนี้มันเป็นเครื่องอะไรอะระบายลมเหรอโอ้ <c oughs> oh, แรงดีจังเลย ดีมากเลยเป็นเครื่องเขาเรียกอะไรเครื่องระบายลมในในพื้นที่นะครับเป็นพัดลมแรงมากเลยยืนเมื่อกี้กับลมนะนะครับนี่อะไรช่างพวกน็อตกลึงต่างๆนะครับนี่พวกสกรูตะกูน็อตนะครับประเภทเครื่องมือช่างแล้วกันนะครับที่นี่นะ ผมว่าต้องยกให้ตลาดนี้เลยนะตลาดตลาดกลางบางแก้วนะครับหินเจียสวานต่างๆนะครับมีทั้งใหม่ทั้งเก่านะทั้งมือสองกลางเก่ากลางใหม่นะครับเดี๋ยวผมดูนิดพวกไดโวนะครับมอเตอร์นะครับเครื่องเจาะเครื่องตัดเครื่องเจียนะโหเยอะเลยนี่เยอะเลยนะครับมีทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับนะ กให้มาเลือกดูแล้วกันนะครับผมมาวันอาทิตย์นะครับตลาดมันอ่าจริงๆแล้วหน้านี้หน,น้าฝนนะแต่วันนี้มันฟ้าเปิดมากเลยผมมาผมแปลกใจเลยฝนไม่ตกนะครับนี่จะพวกนี้ก็จะเป็นพวกตัดตัดเอ่อผมเห็นในโรงงานที่เขาทาตู้ลำโพงนะมันจะมีเครื่องพวกนี้เลยนะเนี่ยเ็นเกียร์พวกตัดเขาเรียกว่าอะไรตัดตู้ลำโพงอะไรพวกเนี้ยด้านในนะครับ ไะเดี๋ยวเรานทีละซอกแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านในด้านนนด้วยตรงกลางก็จะเป็นพวกอา,อาหารการกินก็อยู่อีกมุมหนึ่งนะเสื้อผ้ามือสอง 5, 1, ก็มีนะครับแต่วันนี้เราดูอะไรช่างอลไรกันนะครับตลาดนี้ก็ลองๆจากตลาดเบิร์ดของถงนะครับก็คืออะไรแล้วก็พวกเครื่องมือนี้ก็จะเยอะเนี่ยครับมอเตอร์นะ อันนี้เป็นอันนี้มันเป็นมอเตอร์เหรอครับออคือนนส่วนมากใช้ใช้เกี่ยวกับอะไรครับอันนี้มออ๋ออ๋อมอเตอร์เป็นมอเตอร์นะครับอันนี้ถ้าเป็นพวกช่างเขาก็น่าจะรู้นะผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับต้องขอไฟด้วยนะครับนี่พวกเครื่องเสียงพวก ก้องตุลทัศน์ก็ามาีในเก่าในใหม่ก็มาเลือกดูนะครับโอ้นี้ผมร้อนสุดๆเลยนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้แล้วกันนะครับเขาขายหลากหลายมากเลยโอ,อันนี้ก็เก่าทั้งใหม่นะครับคนก็เริ่มมาเดินแล้วนะครับนะ ันนี้มันเป็นอะไรอ๋อมันเป็นเตาอ๋อเป็นเตาไฟฟ้าเหรอครับเดี๋ยวขอดูนิดหนึของฮอทพอตอ๋อมันก็ใช้ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เดือดเดือดเห็นไหมเห็นไหมเดือดนะใช้ได้ใช้ได้เเดีียยบบแป๊วของฮอตพอตนะครับของฮอตพอตฮอทพอตหมดเลยใช่ไหมใช่ค่ะสำหรับคนที่ไม่อยากมีควันมีอะไรมากมายเนาะเออตามคอนโดคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ย อันนี้ยังไงครับแค่นยังไงโอ้เอาแล้วถอดออกอย่างนี้มันมันไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนเอาเหรอผมนึกว่าผมนึกว่าความร้อนมันยังอยู่ร้อนแน่โอ้ใส่าเออนี่เห็นไหมนี่นี่ต้องมาดูต้องมาดูตลาดตลาดตลาดกลางบางแก้วนะครับนี่แหละกลางแก้วใช่ใช่ไม่ผมกําลังถ่ายคลิปลงให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับนี่โอ้ของ มีมีอะไรบ้างที่นี oh ่มีตาอะับอ๋อมีทุกอย่างมีทุกอย่างมีทุกอย่างยกเวทอะไรโสพินีโสพินีนี่นี่ขอบคุณครับขอบคุณรับชมคลิปนะครับทาง youtube นะครับพดคนยโสนะครับไม่ได้มาตลาดนี้นานมากนะขอบคุณนะครับพ่อค้านี่อะไรเครื่องมือช่างนี่โอ้โหเยอะมากตลาดนี้นี่ผมละลานตามากเลยเอ้ยอันนี้มันตู้อะไรเนี่ย ขอขอดูนิดนึงตู้อัดอะไเขาเรียกอะไรครับเรีตู้อัดอะไรอะไรนักตู้ลมร้อนเหรอไม่ใช่ตู้ตู้อัดความชื้นอ่ะโอ้โอ้มันเป็นพวกคนเขาใช้เกี่ยวกับอบอัดแห้งอ่ะอบแห้งอบแห้งอืใช่เครื่องอัดไม่เคยเห็นก็มาเห็นนะเนี่ยโหอันนี้อีกอะไรวะเนี่ยเครื่องบางอย่างก็ไม่เคยอ๋อนี่ยอ๋อ อ๋ออันนี้เครื่องเครื่องสไลด์เครื่องสไลด์เนื้อนะครับโอ้แล้วก็เครื่องตัดหญ้าก็มีนะครับโอ้มีสารพัดเครื่องในร้านนี้แอมอันนี้มันเป็นอะไรแอมของคอมพิวเตอร์เหรอครับเดี๋ยวเราเดินเข้าข้างในนะครับไปทางไหนบ้างครับเองเดินจากตรงนี้ไปก่อนนะครับเออรองเท้านะครับ องเท้ามือสองหกสิบบาทนะครับอ๋อรองเท้าใส่เข้าสวนอ๋อรองเท้าอ๋อมันเป็นแบบนี้รองเท้าใส่เข้าสวนนะครับเป็นรองเท้าที่มีข้อหุ้มขึ้นมาข้างบนนะครับใส่ลุยสวนลุยหญ้าได้นะครับผมนีกว่ารองเท้าใส่ทั่วไปนะครับนี่นะครับก็แนะนํานะครับตลาดกลางบางแก้วนะครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปถ่ายภาพไปหน่อยนะครับ ตลาดกลางบางแก้วนะครับที่เป็นแหล่งรวมของอ,อุปกรณ์ช่างนะครับอุปกรณ์ช่างอะไหล่รถนะครับอะไหล่การเกษตรมอเตอร์นะครับผมว่าตลาดนี้ก็ของเยอะมากนะนี่มีทั้งเก่าทั้งใหม่เราอยากได้ราคาไม่แพงก็เอาแล้วก็เอาของเก่านะครับถ้าอยากได้ของดีหน่อยก็ต้องของใหม่นะครับ นะครับอยากได้อะไรก็เลือกสรัรนเลือกซื้อนะครับวันนี้มาเดินตลาดกลางบางแก้วนะครับวันอาทิตย์นะครับตลาดนี้มันมีวันไหนม้างก็ไม่รู้แต่ผมมาวันอาทิตย์นะครับเนี่ยเครื่องมือช่างเนยอยากได้ตัวไหนมาเลือกซื้อเลือกหานะครับมอเตอร์ต่างๆนะครับครีมสกรูนะครับอุปกรณ์าการเกษตรนะครับ ผมต้องพูดบ่อยๆนะครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นตลาดที่ไม่ค่อยเหมือนตลาดอื่นสักเท่าไหร่นะของเก่าส่วนมากบางที่ก็จะเป็นของสะสมนี่ของเล่นนะของเล่นที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับนี่แล้วพวกนี้ก็จะเป็นของทองเหลืองที่เป็นของสะสมนะครับ,สสรบอ,อู้สวยมากเลย นุญาตถ่ายรูปหน่อยเป็นทองเหลืองนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวพวกของสะสมนะครับนี่ถ้าอุปกรณ์ช่างก็ต้องเป็นประมาณนี้นะครับหินเจียร์มอเตอร์ต่างๆนะอะไรรถนะครับโอ้ีมสกรูนะครับ ไอควงคีมล็อกโอ้โหเยอะจริงเลยเนี่ยร้านนี้เขาเยอะเลยโอ้โหพวกคีมล็อกนะครับอันนี้ก็โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกคีมที่เป็นคีมพวกช่างทองโอต้ตกใจนี <c oughs> ่ว่าเสียงอะไร <c oughs> อยู่ด้านล่างนะนะครับอันนั้นก็เป็นพวกอุปรกรณ์การเกษตรนะ เครื่องมือช่างครีมต่างๆนี่โอ้เยอะจริงๆเลยนี่นี่งงนะครับไม่ตื้อไม่เ,มเ,เป็นไรแะไม่ตื้อเลยโอ้ครีมล็อกอันนี้เขาเรียกครีมล็อกเหรอครับครีมล็อก <laughs> ไม่ไม่ไม,ม่ถามถามามดูออเรียกว่าอันนี้อันนี้เขาเรียกครีมอะไรไถ่ายให้เพื่อนดูคีมตัดปากจอร์เขนะอ,อ๋อขอบคุณครับพ่อค้าขอบคุณนะครับก็บางตัวถามหาพ่อค้าก็จะเอามาขายนะหนูฝังเข้าเข้ารืออะไรกันอย่างพวกนี้ก็จะเป็นอะไรพวกมอเตอร์เครื่องตัดหญ้าก็มีนะพัดลม เราเพิ่งรู้ว่าเขารับซื้อพัดลมเรมาเขาเอามาถอดขายแบบนี้นีเองขายเฉพาะขาพัดลมนะบใบพัดลมอะไรพัดลมต่างๆเนี่ยเอามาถอดขายนะครับก็ขายได้น,ะนี่อันนี้ก็เป็นพวกสวิตชิ่งนะครับสวิตชิ่งมอเตอร์อันนี้เขา สกรูนะครับสกรูรถที่เป่าพวกน้อตลิงต่างๆนะครับน่าจะเป็นของมอเตอร์ไซค์นะปะเดินเข้าขงในนะครับเมื่อกี้มีร้านขายเอ่อมอเตอร์ของของของเครื่องสุบน้ำนะครับอยู่ข้างนอกนะราคาไม่แพงนะ ผมร้อนมากเลยไม่ได้เอา,เอาลมมาด้วยนะแต่ว่ายังไม่ได้กลางนะครับเดี๋ยวต้องกลางล้มซะแล้วร้อนมาก<อ>นี่เครื่องสุบน้ำนะ